สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมในรายวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกทักษะภาษา ให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า แปด นะคะ กิจกรรมที่สิบ คิดคำใส่ในหัวใจ ตามสระที่กำหนด และนี่ก็คือสระที่ครูอ้อมกำหนดมาให้มีทั้งหมด สี่ สระด้วยกันนะคะ สระแรกก็คือสระอะ สระอิ สระอึ แล้วก็สระอุนะคะ สี่สระนี้เรียกว่าสระเสียงสั้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราออกเสียงจะออกเสียงแค่กึ่งเสียงนะคะ โอเค ให้นักเรียนคิดคำมาเติมในรูปหัวใจตรงนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะ อ่า เดี๋ยวคุณครูอ้อมจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ คำที่มีสระอะ เช่นคำว่า กะทินะคะกออะกะ ทออิทิ อ่านว่ากะทิ ต่อไป คำที่มีสระอิบ้างค่ะ คุณครูจะเอาคำว่า กะปินะคะนักเรียนสามารถเอาคำที่ต่างจากคุณครูได้เลยนะ ต่อไปค่ะ คำที่มีสระอึกันบ้าง ก็คือคำว่า ตึงนะคะ ตออึงอ ตึง ต่อไปค่ะ เอาคำที่มีคำว่าสระอุด้วยนะคะ คุณครูจะเอาคำว่า ปุปะนะคะคำนี้อ่านว่า ปุปะ